ครับ อ่าหัวหน้าห้องบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับสวัสดีครับครับ
พัดลมหมุนได้เพราะ ครู ครูทำการเชื่อมต่อ พัดลมไม่ทำงานเพราะครู ตัดพลังงานไฟฟ้าออกจากเขานะครับ อ้าว มัน มัน มันร้อนอบอ้าวต้องการให้อากาศเคลื่อนที่เราใส่พัดลมเข้าไป เราต้องการให้หลอดไฟฟ้าทำงาน การเสียบปลั๊กภาษาพูดคือการเสียบปลั๊กแต่ในทางทางวิชาการคือการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อให้ไฟฟ้ามาที่หลอดไฟฟ้าโอ้ยครูคะแสบตาแสบตาก็ ปิดซะนี่คือการควบคุม เพราะฉะนั้น อะไรก็ตาม ที่ ทำงานได้ เขาจะต้องมีพลังในตัว มาขับเคลื่อนพัดลมหมุนได้เพราะ มีไฟฟ้า คุณคุณคุณพูดตามแล้วคุณจะเข้าใจ การต้มน้ำไฟฟ้าที่เราเสียบปลั๊กมันเดือดได้เพราะ พลังงานไฟฟ้าไปทำให้ขดลวดทำงาน หม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่เราเสียบทิ้งไว้แล้วเดินหนี กลับมากินได้เพราะมีพลังงานไฟ